ทรัมป์เรียกประชุมด่วนเลยนะคะ ฝ่ายความมั่นคง สั่งเฝ้าระวังสูงสุด วันฐานทัพสหรัฐทั่วตะวันออกกลางถูกโจมตี วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar ร้อนระอุเดือดคลักนะคะ หลังอิสราเอลโจมตีอิหร่าน ทำเนียบขาวแล่นเลยออกมาปฏิเสธพลวัน ว่าอิสราเอลทำฝ่ายเดียวนะ สหรัฐไม่รู้ไม่เห็นและไม่ได้ร่วมมือด้วย ประธานาธิบดีทรัมป์เรียกประชุมด่วน สภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐที่ทำเนียบขาวค่ะ กำลังพยายามแยกตัวออกจากการโจมตีของอิสราเอลต่ออิหร่าน บอกว่าสหรัฐให้ความสำคัญกับการปกป้องกองกำลังสหรัฐในตะวันออกกลางเป็นหลัก ไม่ได้ทำด้วยนะ ไม่รู้ไม่เห็นนะ สถานทูตสหรัฐในเยรูซาเล็มก็ออกคำเตือนนะคะ ด้านความปลอดภัย แนะนำให้เจ้าหน้าที่สหรัฐอยู่ในที่พักพิง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมด้านความปลอดภัยที่ยังไม่แน่นอน และอาจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่ได้ประกาศอพยพหรือถอนทูตออกจากเยรูซาเล็ม น่าแปลกไหมคะ ในขณะที่ประกาศอพยพเจ้าหน้าที่ทูตและคนอเมริกันจาก ห้า ประเทศอาหรับไปแล้วก่อนหน้านี้แค่วันเดียว แต่ยังไม่ได้อพยพจากอิสราเอลนะคะ ห้า ประเทศมีที่ไหนบ้าง กลุ่มอ่าวและค่ะ เพราะมีฐานทัพสหรัฐที่นั่น มีทั้งกาตาร์ บาเรน คูเวต ยู เอ อี เหล่านี้เป็นต้น รวมทั้งอิรัก และก็เลบานอน เมื่อวานนี้อพยพอย่างด่วนที่อิรัก แปลว่ารู้ว่าจะยิงจากชายแดนอิหร่านอิรัก มาริโก รูบิโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์เลยแถลงเลย สหรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีอิหร่านของอิสราเอล สิ่งสำคัญที่สุดของเราคือการปกป้องกองกำลังสหรัฐในภูมิภาค มีใครเชื่อบ้างคะ สหรัฐอเมริกามีฐานทัพหลายแห่งในตะวันออกกลาง ฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่กาตาร์ค่ะ อดีตเคยโดนอิหร่านโจมตีมาแล้วด้วยเพราะอะไร ตอนนั้นมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ นะคะ ปีคศ อิหร่านยิงขีปนาวุธไปโจมตีฐานทัพสหรัฐในอิรักนะคะ ที่นั่นมีกองทหารอเมริกันอยู่ ตอบโต้ที่สหรัฐสังหารนายพลแม่ทัพคุด เอ่อ เป็นหน่วยกองกำลังพิเศษชื่อดังนะคะ ตอนนั้นเข้มแข็งมาก พลเอกกเซม สุไลมานี เป็นหนี้เลือดที่ยังไม่ได้รับการชดใช้ อิหร่านบอกว่าจะใช้มาตรการทางกฎหมาย แต่ว่าทุกครั้งที่มีอะไรวิกฤตที่อเมริกาอเมริกาจะอ้างว่าอิหร่านทำเพราะว่าอย่างเช่นกรณีทรัมป์เพราะทรัมป์มีหนี้เลือดเรื่องสุไลมานีเป็นคนสั่งสังหารนะคะหลอกมาว่าเจรจาสันติภาพแต่พอมาถึงสนามบินก็ส่งโดรนไปสังหารเลยค่ะครั้งนั้นฮือฮามากและหนี้เลือดอันนี้ก็ยังไม่ได้รับการชดใช้แต่อิหร่านได้โจมตีกลับหลายเมืองนะคะหนึ่งในนั้นก็คือฐานทัพสหรัฐที่กาตาร์นี่แหละอันนี้สหรัฐก็เลยมีความกังวลว่าเมื่ออิสราเอลโจมตีอิหร่านเดี๋ยวเราจะโดนแน่เลยก่อนหน้านี้อิหร่านเคยเตือนนะคะหากเกิดศึกใหญ่สหรัฐอิสราเอลโจมตีอิหร่านฐานทัพของสหรัฐทั้งหมดในตะวันออกกลางจะต้องถูกทำลายสหรัฐจะต้องถอนกำลังทหารทั้งหมดจากภูมิภาคนี้ทีนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วสหรัฐกำลังทำอะไรสหรัฐพยายามบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวไงค่ะสหรัฐมีฐานทัพและกองกำลังทหารประจำการในตะวันออกกลางนี่บึ้มเลยนะทหารประจำการตอนนี้ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นายตั้งแต่สมัยไบเดนเอามาอยู่ไว้กระจัดกระจายในตะวันออกกลางในฐานทัพต่างๆของสหรัฐอย่างน้อยที่นี่มีฐานทัพของสหรัฐที่ตะวันเฉพาะที่ตะวันออกกลางนะคะสิบเก้าแห่งฐานทัพถาวรขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ที่กลุ่มอ่าวประเทศเศรษฐีอาหรับนะคะแปดแห่งมีที่ไหนบ้าง อียิปต์อิรักจอร์แดนซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์บาเรนคูเวตกาตาร์หลายแห่งนะคะสหรัฐได้สั่งอพยพพลเรือนเจ้าหน้าที่ทูตไปแล้วเห็นไหมคะว่าฐานทัพสหรัฐตั้งอยู่ในอิรักแล้วหน่วยข่าวกรองของอิหร่านยืนยันว่ายิงมาจากชายแดนอิรักอิหร่านไม่รู้ว่ารัฐบาลอิรักจะว่าไงท่ามกลางความตึงเครียดนี้นะคะหน่วยงานการค้าทางทะเลของสหราชอาณาจักรส่งคำเตือนทีเดียวแหละบอกว่าทั้งกองทัพเรืออังกฤษแล้วก็เรือต่างๆของอังกฤษเรือใดๆก็ตามที่จะผ่านอ่าวแถวๆนั้นคืออ่าวเปอร์เซียทะเลอาหรับน่ะให้ระมัดระวังแต่งานนี้พันธมิตรทั้งหลายในภูมิภาคตะวันออกคงไม่ได้อยู่นิ่งแน่ดูเหมือนว่าสหรัฐอาจแน่ใจว่าอิหร่านคงไม่สามารถตอบโต้อิสราเอลถึงขั้นทำลายล้างได้เพราะผู้บัญชาการฝ่ายทหารถูกเด็ดชีพไปหลายคนพร้อมกันในคราวเดียวจึงไม่สั่งอพยพคนมากั้นจากอิสราเอลนะคะแค่เตือนเตือนให้ระวังไม่ให้เดินทางไปในที่สุ่มเสี่ยงขณะเดียวกันการกันตัวออกจากการโจมตีอิหร่านของอิสราเอลขณะเดียวกันการที่สหรัฐออกตัวว่าไม่เกี่ยวกับการโจมตีของอิสราเอลนะไม่รู้ไม่เห็นด้วยนะทำไปทำไมก็เพื่ออะไรก็เพื่อ กันไม่ให้อิหร่านโจมตีฐานทัพสหรัฐตามที่ขู่ไว้นะคะ หากอิหร่านโจมตีก็จะเป็นเงื่อนไขให้สหรัฐมีความชอบธรรม สั่งกองทัพสหรัฐที่ตั้งท่ารออยู่ลุยได้ทันที และมันจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ อย่าได้กระพริบตาค่ะ เพราะงานนี้อิหร่านไม่สามารถทำใจเย็น ปล่อยไปเหมือนคราวก่อนได้อีกแล้ว